วัสดีค่ะวันนี้นะคะ มาพบกับช่องน้องน้ำเพชรนกแก้ว วันนี้เรามาดูกันว่าน้องน้ำเพชรจะพาเราไปไหนนะคะ
ไปดูกัน
ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ ดูน้ำเพชรจะพาน้องเค้กไปไหนนะคะ วันนี้ เรามาดูกันเลย
ยิงเข็ดหนาเก่งขนาด
นะคะ
เบิ่งกล่องแน่
น้องเค้กจะพาพี่น้ำเพชรโอ้น้ำเพชรพี่น้ำเพชรจะพาน้องเค้กไปไหน
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
บอกยังไง
อย่าพาเข้าป่าก็พอ
ไม่พาเข้าป่า
ฮะ
พี่น้ำเพชรไม่พาเข้าป่าหรอก
โฟลลี่ โฟลลี่เรา
ขี่รถเรานะคะ
มา ขึ้นเค้ก
รถเราสี่ประตู
ขึ้นเลยปิดประตูเข้า มาเลยมา ขึ้นเลยขึ้นมาถอยมาอีก
นี่ก็ดีดปากพี่เบียร์
ถอยมาอีกถอยมาอีก ถอยมาอีก ถอยมาอีกเออสนั่นละ เก็บ
เอาเอาขาขึ้น เอาขาขึ้นอย่างเทิง
เก็บ เก็บเสียนะ
มาดู
เก็บไม่อยู่ตรง
น้ำเพชรจะพาพี่เค้กไปเที่ยวไหนโอ้พี่น้ำเพชรจะพาน้องเค้กไปเที่ยวไหน
เก็บเลยเก็บไป ไปเก็บเสียแล้วเก็บ มา
เอาไปดูกันนะคะ
มามา
น้ำเพชรเห็นแม่แล้ว
โอ้ย โอ้ย ถอยมามา ถอยมา แล้วก็ยังนี่มันจี้กันเรา ไป เดี๋ยวไปจับไปข้างตัวนู้นนะ เก็บเก็บเก็บนี่เก็บ เก็บเก็บไป
เออ พี่เค้กจะ
เก็บไป
น้ำเพชรจะพาพี่เค้กเข้าป่า
เก็บไป เก็บไป กระเดตีเก็บไป เสีย เก็บเลย จับก่อนไอ้เก็บมันไป
เรามาดูกัน น้ำเพชรจะพาพี่เค้กน้องเค้กไปเที่ยวไหน
เก็บไป โอ้รถเข็นมันอยู่ไป
รถเข็นก็ยู่ไม่ไปพี่เค้กหนัก
เก็บมา เก็บมา
น้ำเพชรครั้งเลย จะพาน้องเค้กไปเที่ยว
ไป
ดำดำดำไม่น้องเค้กลงนะ สงสัยน้องเค้กอ้วน น้องเค้กอ้วนดำน้องเค้กลง
มามา รถเข็นมันอยู่ไปมามาเก็บ
เอ้ยอย่าอยู่ห้องกัน
เก็บนี่เก็บนี่เก็บนี่ เออเก็บเออ เก็บไป อยู่ไป อยู่ไป
มีแต่จะดำน้องเค้กลง
อยู่ไป
ยายเพชร
เก็บมาเก็บ
จะไปถึงที่เที่ยวไหมนี่ เป็นแบบนี้นะ รถเด้อ จะไปถึงที่ไหมนี่
ยายเพชรตกใจหมด
เก็บ เก็บเก็บ เก็บเก็บ
เรามาดู
เก็บเสีย เก็บเก็บ
เค้ก อย่าท่านหยอกครับน้ำเพชร
เก็บมาเนี่ย เก็บมา เก็บนี่เก็บ เฮ้ย พอมา
ครั้งแรกของน้ำเพชร
เก็บนี่เก็บนี่
เออพอแล้ว
ไปเก็บมันไปห่างๆดิ เออไป เก็บไปเก็บมา
แหน่
เชื่อ
แหน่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 
เก็บมาเออเก็บมา
แหน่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 
เก็บมา เออไป
แหน่
ไปเลย
เก็บไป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 
ไปเลยนะ
เก็บ
จะสั่นบ้างนะคะต้องขออภัย
เก็บ เก็บ
โอ้จะพาน้องเค้กไปเที่ยวไหนสนุกไหมน้องเค้ก
เก็บไปเชื่อ เก็บมานี่ไหม
จะอยู่แต่ข้างป่าเลยนะ <laughs> เข้าป่าแล้ว
อ้าเขาฟ้าเฮ็ดหยัง
เก็บไป
เข้าป่าแล้ว
เก็บไป
<laughs> เข้าป่าแล้ว น้ำเพชร น้ำเพชรทำไมทำพี่เค้กแบบนี้
มามา
<laughs>
เดี๋ยวอยู่นั่งอยู่นั่นแหละเก็บ
เออพี่
เก็บ
พี่เพชรไหม จะได้ทำพี่เค้กแบบนั้นน้องเค้กแบบนั้น
เก็บ
เดี๋ยวน้ำเพชรเจ็บเอง
เก็บเก็บดึงมา
น้ำเพชรดึงมาเอง
เก็บมา เก็บมา เก็บมาเสีย เก็บมา เก็บมา เก็บมา
ดูน้ำเพชรจะช่วย
เก็บมา
น้องเค้กยังไง
เก็บมา
พี่น้ำเพชรจะช่วยน้องเค้กยังไง
เสียเออเก็บมา เก็บดึงมา เก็บดึงมา
เออ <laughs> น้องเค้กหนัก
ดึงมา ดึงมา
น้องเค้กหนักใช่ไหม
ดึงมา
เขาเขาไป
<laughs>
เก็บมา
เอาเก็บ
เขาเขาไปเฮ็ดหยัง
เออเก็บดึงมา เก็บดึง เก็บดึง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวน้ำเพชรพี่น้ำเพชรจะช่วยเอง
เออเก็บดึงมา
พี่น้ำเพชรว่า
เก็บถอยมา
อ๋อ
เก็บมา เก็บมา
ย่าน
เก็บมา
ดู
เก็บมา
พี่น้ำเพชรจะช่วยน้องเค้กได้ไหม
เก็บเก็บมาเออเก็บมา
ดูเอาน้ำน้องเค้กมาด้ามใส่ป่าป่าเอามาเทใส่ป่า
เก็บมา เก็บมาเออเก็บมาเออเออเออเก็บมา
<laughs> แล้วก็ตีปากพี่เบียร์
อ่ะดัน ดึงไป ดันไป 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 ดันไป
วายพี่น้ำเพชรเอาออกเบียร์
ดันไป นั่งลงต่อไปเก็บมา
นั่งลงนั่งลงให้พี่น้ำเพชรเอาออก เดี๋ยวพี่น้ำเพชรจะเอาออกเอง
เก็บ
ขาของฟ้า
ทุกคนเก็บ เก็บ
พี่น้ำเพชรจังได้อยู่
เก็บเก็บ
อยู่คนเขาป่า
เก็บดึงมา
ระวังรถเด้อเบียร์
เออเก็บดึงมา เก็บดึงมา เก็บดึง เก็บ
<laughs> จะช่วยน้องเค้กได้ไหมพี่น้ำเพชรนี่ พาน้องเค้กเข้าป่าเหรอไม่ถึงยังไม่ถึงที่ไปเที่ยวเลยพาน้ำ
มา
พาน้องเค้กเข้าป่า
เก็บเก็บ เก็บ ดึงมา ปล่อย
ดึงไม่ไหวพี่น้ำเพชรดึงไม่ไหวรถได้ข้างหลัง
ดึงมา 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 มันดึงมันมันดันอยู่มันดึงมา
อย่าดัน
ดึงมา ดึงมา ดึงมา
จะช่วยได้ไหมทุกคนมาลุ้นกัน
เก็บดึง
น้ำเพชรทำแบบนี้กับน้องเค้กยังไงทำไม
เก็บดึง
เอาดึงใหม่
เก็บ เก็บ เก็บมา
จะช่วยน้องเค้กได้ไหมนี่พี่น้ำเพชรนี่
เก็บ เก็บ ดึงถอยดึงมาเก็บมาเออเก็บมาเสีย เก็บมา
<laughs>
เก็บมา
ช่วยไม่ได้เลย
เก็บมาเออ
ดึงแล้วน้ำเพชรดึงแล้วเออ เออพี่น้ำเพชรดึงแล้ว
เออ
พี่น้ำเพชรดึงแล้ว
เก็บมา
พี่น้ำเพชรดึงน้องเค้กแล้ว
ดึงมา
ดึงไปบ้านเราปะ
ขาขึ้นเอาขาขึ้น ดึงมา
ดึงเอาดึง
เก็บ
ดึงซื่อๆแล้วก็ทิ่มลง
เก็บ เก็บมา เก็บมา เก็บมาเสียเก็บ เก็บเก็บ
เรามาดู
เก็บ เก็บเก็บแบบไหนเก็บ เก็บอยู่นะ
<laughs>
เก็บเออ
เออ
เก็บลง
หนักหนัก
ลงหลอกเขาเก็บ
สงสัยหนักนะนี่
อะโยม อุ้ยบ่ปล่อยเลยวะ
<laughs>
เก็บมา ลากเอา
ใช้วิธีลากแล้ว จากที่เรา
อืม
จะพาพี่เค้กไปเที่ยวน้องเค้กไปเที่ยวไม่สำเร็จนะพี่เพชรบอกว่าไม่เป็นไรขึ้นคอเลย
เก็บไป
จะให้น้องเค้กขึ้นคอให้น้องเค้กขึ้นคอเลย
เก็บไปนะ
เออแล้วก็อยู่ เอาเอาทีพี่เค้กทีน้องเค้กนั่งอยู่ตรงนี้ทำไมไม่ ไม่ใส่พี่เค้กไปน้องเค้กไป
ไปแล้วไปตัวที
ไป
เลย
อยู่ไปฟ้าไปดงเบียร์
ไปเลย เออ
ให้น้องเค้กขึ้นอยู่บนคอเลยทีนี้
โอ้ย
จะสั่นบ้างนะคะต้องขออภัยนะคะ
โอ้ย
ให้น้องเค้กเบียร์
โอ้ยโอ้ย มันบ่เล่นหรอกมันบ่เล่น โอ้ยเสีย
ให้น้องเค้ก
โอ้ย
ขึ้นอยู่บนคอไม่ต้องขี่รถไฟหรอกน้องเค้ก พี่น้ำเพชรว่า
ปะ มีรถไฟนี่
<laughs> ไม่ไม่ต้องขี่รถไฟหรอก ขึ้นคอดีกว่าไปเรียวเบียร์
เออมันจะไปบ้านมันมันจะไปใช้มัน
<laughs>
เอาไปเอา เอาเสีย โอ้ยเสีย โอ้ย เอาเลยตอบแลนไปทางเฮียนไหม
พี่เพชรว่า น้องเค้กไม่ต้องขึ้นรถไฟหรอกเดี๋ยวพี่พาเดินเที่ยวเอง นี่ พาน้องเค้กกลับบ้านแล้วทีนี้ นะคะทุกคน <laughs> น้องเค้ก น้องเค้กปล่อยมือโอ้นานแล้วนะคะน้องเค้กไม่ได้ขึ้นช้าง นานแล้วน้องเค้กไม่ได้ขึ้นช้าง พี่เพชรจะพาไปไหน พี่เพชรจะพาน้องเค้กไปไหน <laughs> พี่เพชรจะพาไปไหน โอ้ พาน้องเค้กมากินอ้อยกลับมากินอ้อย ไม่ต้องไปเที่ยวหรอก พี่เพชรว่าไม่ต้องไปเที่ยวหรอก กินอ้อยอยู่บ้านเราดีกว่า
เก็บมา เก็บมา
มาแล้วน้องเค้กสบายมากเลย ชิลมากเลย กับการค่ะ ขี่พี่เพชรนี่ ชิลมากเลย ชิลมากเลยนะ
ไปจ้า
ชิลมากเลยนะคะ
เดี๋ยวสับปิดช่องเดี๋ยวให้ลงก่อน นั่งลงนะ นั่งลง
ชิลมาก
นั่งลง
พี่เพชรจะให้น้องเค้กลงแล้ว
นั่งลง นั่งลง หมอบลง หมอบลงหมอบลง
ให้น้องเค้กลงแล้ว น้องเค้กก็ลง
ปิดช่องได้ป่ะเนี่ยจะตีเหรอ ปิดไป
เอา สนุกไหมคะขี่ช้าง
สนุกค่ะ
พี่เพชรพาไปเที่ยวไหนมา
มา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 
เที่ยวป่า
ปิดช่องเลย
ดูคลิปเราจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไป ขอบคุณค่ะ
นะคะ เพชรว่าสนุกไหมวันนี้ เพชรกลับมากินอ้อยอยู่บ้านเฉยเลย ไม่ต้องไปเที่ยวหรอกน้องเค้ก รถเรายางแบน น้องเค้กน้ำหนักเกินพี่เพชร ไม่ไหวนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พอแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ